ติดตามรายการต่อครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการประชุมธนาคารกลางอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ประเดิมมาด้วยญี่ปุ่นเนี่ยก็ประกาศขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี อเมริกาเองนะครับ dot plot ก็บอกว่าปีนี้อาจจะลดดอกเบี้ยสัก สาม ครั้ง เรื่องนี้จะส่งผลต่อการลงทุนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณตราวุฒิเหลืองสมบูรณ์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททรัพย์จัดการกองทุนจิตตะเวลธ์นะครับอยู่ในสายคุยกันกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณเผ่าคะมาช่วงนี้เป็นสัปดาห์นะคะของการประชุมธนาคารกลางหลายประเทศเลย แล้วก็มีประเทศสำคัญสำคัญด้วย เราประเมินนะคะจากผลการประชุมที่ออกมายังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็อาจจะเริ่มต้นเมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยเราประเมินว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีนะครับ จากลด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจะเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยภาวะเงินฝืดได้หมดไปแล้วนะครับ แล้วก็ทาง บี โอ เจ เนี่ยมองว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยสามารถเข้าใกล้เป้าหมายที่กรอบ สองเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ
ซึ่งภาพนี้มันก็จะส่งผลว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นน่าจะยังมีการเติบโตต่อเนื่องนะครับ จากเงินเฟ้อที่มีรายได้ของธุรกิจก็จะเติบโตขึ้น รวมถึงค่าเงินเยนที่ยังอ่อนอยู่ แล้วก็นักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่ยังคึกคักเนี่ย ก็จะมองว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ประกาศนโยบายตรงนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เรื่องเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ย นิเคอิก็ปรับตัวขึ้นเป็น สี่หมื่น จุดเลยนะครับก็คิดว่าของญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มไปต่อนะครับ
ครับ
ส่วนของภาพของ โลกนะครับ ก็จะนำโดยทางสหรัฐนะครับ เพราะจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเป็นประเทศสุดท้าย เป็นเศรษฐกิจใหญ่นะครับ ที่ขึ้นดอกเบี้ยเป็นประเทศสุดท้ายเลย เพราะว่าหลังโควิดเนี่ยทางฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยก็ขึ้นดอกเบี้ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยทาง หลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าสหรัฐเนี่ยน่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยนะครับ ครั้งแรกแล้วก็อาจจะประมาณสามครั้งในรอบปีนี้นะครับ ซึ่งถ้าทำได้จริงนะครับ ก็จะส่งผลให้เงินเนี่ยไหลออกจากพันธบัตรแล้วก็จะเข้าไปยังทรัพย์สินเสี่ยงมากขึ้นนะครับ โดยข้อมูลเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าไปในหุ้นสหรัฐก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็กระจายไปยังทรัพย์สินเสี่ยงที่เป็นหุ้นของประเทศ emerging country ซึ่งประเทศไทยหรือจีนเองก็อาจจะได้รับผลจากตรงนี้ด้วยที่ตลาดหุ้นอาจจะกลับขึ้นได้ถ้าตัวดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยเริ่มลดลง
ครับ โดยรวมถ้าให้เราชี้ในภูมิภาคต่างๆเนี่ยนะครับ เรามองว่าภูมิภาคไหนยังน่าสนใจ และภูมิภาคไหนเริ่มลดระดับความน่าสนใจลงมาครับ
จริงๆ โดยภาพรวมในระยะสั้นในสักกรอบหนึ่งปีเนี่ยผมว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็น่าจะยังพอจะขึ้นได้ต่อนะครับ แต่ว่าอาจจะขึ้นไม่เยอะและและอาจจะมีการปรับฐานนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
all time high นะครับ แต่ว่ากลุ่มที่น่าสนใจกว่าก็คือกลุ่มประเทศที่เป็น emerging ที่ยังไม่ค่อยขึ้นมากเนี่ยก็จะนำโดยจริงก็จะนำโดยประเทศจีนฮ่องกงเนี่ยครับที่ปัจจุบัน พี อี ยังถูกมากแล้วก็ยังมีการเติบโตที่ดี ถ้า สหรัฐเริ่มลดดอกเบี้ยเองเนี่ยจีนทางการจีนก็จะสามารถเพิ่มขึ้นปรับขึ้นดอกเบี้ยได้
อืม
นะครับตอนเขาไม่กล้าปรับเพราะกลัวเงินไหลออกนะครับ
ครับ
แต่ถ้าสหรัฐดอกเบี้ยจริงเนี่ยทางการจีนน่าจะมีนโยบายทางการเงินมาเพิ่มอีกเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยเป็นตลาดหุ้นที่น่าสนใจมากๆตอนนี้ครับ
ค่ะ
อืม
เรามีการประเมินนะคะถึงปัจจัยเหล่านี้ต่อทิศทางของเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายการเงินของไทยยังไงบ้างคะ
ของไทยเนี่ยผมมองว่าเป็นจุดที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าโดยภาพรวมแล้วเศรษฐกิจเราเนี่ยยังไม่เติบโตแล้วก็รัฐบาลเนี่ยยังไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นเหมือนบาซูก้าหรืออะไรต่างที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทำให้การใช้จ่ายเนี่ยมันค่อนข้างยังฝืดๆอยู่นะครับเศรษฐกิจไม่โตแต่ทางกลับกันเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้นดอกเบี้ยมาจนปัจจุบันอยู่ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้ต้นทุนการกู้ยืมของธุรกิจมันสูงขึ้นแล้วเราก็เลยจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆธุรกิจจะเริ่มไปไม่รอดแล้วครับหลายๆแห่งเนี่ยกู้ยืมเงินไม่ได้หุ้นกู้ต่อไม่ได้เริ่มส่งผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความยากลำบากเพราะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้ตอนนี้เพื่อช่วยเศรษฐกิจเลยเพราะว่าถ้าลดดอกเบี้ยตอนนี้ในขณะที่ทางฝั่งสหรัฐยังไม่ลดหรือฝั่งประเทศอื่นเขายังไม่ลดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เงินก็อาจจะไหลออกค่าเงินก็อาจจะยิ่งอ่อนไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะคิดว่าจุดเนี้ยน่าจะต้องรอถึงประมาณมิถุนาที่ประเทศไทยเนี่ยจะสามารถลดดอกเบี้ยได้ถ้าหากเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยช่วงมิถุนาตอนนั้นเนี่ย
อืมอืม โอเค
ก็ธุรกิจในประเทศไทยน่าจะดีมากขึ้นแต่ถ้าเฟดเนี่ยยังคงดอกเบี้ยไปอีกยาวนานแบบจนถึงสิ้นปีหรือปีหน้าเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะเริ่มมีปัญหาธุรกิจหลายๆแห่งอาจจะเริ่มไปไม่ไหวจากต้นทุนกู้ยืมที่มันสูงขึ้นนะครับ
ครับ อ่าได้เดี๋ยวรอติดตามกันถ้าอยากได้คำแนะนำการลงทุนเพิ่มเติมก็ปรึกษาทางจิตตะเวลได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณเผ่านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ